Met Market. Met Market Exclusive.
เอาละฮะ ตอนนี้มาถึงช่วง MET Market Exclusive นะฮะ ทุกๆวันพุธของเราก็จะมีให้มาฝากร้านกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะ Exclusive ขึ้นเพราะว่าเราจะไลฟ์ผ่านทาง Facebook Page ของเราด้วยนะครับผมแน่นอนนะฮะจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ร้านที่จะมาฝากเนี่ย จริงๆเคยเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราใน Met Celebration ด้วยนะครับผมก็เป็นร้านอาหารโซภาหรือว่า Sopa Restaurant นั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเชฟแล้วก็เจ้าของร้านร้านนี้กันนะครับ METster หลายคนที่ได้รางวัลไปน่าจะได้ไปทานกันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านรวมไปถึงรูปแบบของอาหารด้วยนะฮะสวัสดีคุณแคปเปอร์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแคปเปอร์คุณแคปเปอร์นี่เป็นเชฟแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารสเปนแบบดั้งเดิมเลย Sopa Restaurant นั่นเองใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับผมแนะนำก่อนอื่นที่เราจะแนะนำร้านผมอยากพูดคุยกับเชฟก่อนดีกว่านี่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าประสบการณ์ของเชฟเองเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าบอกว่าฝึกงานมาจากร้านมิชลินแบบ3ดวงนะฮะเซนโรเดลโมสที่คันตาเบียแคว้นบาสประเทศสเปน
ครับผม
ครับเชฟทำงานเริ่มต้นสายเชฟยังไงฮะทำไมถึงไปฝึกงานที่ร้านมิชลิน3ดาวได้ฮะ
ครับผมก็ตอนแรกเริ่มเรียนทำอาหารที่ไทยก่อนครับที่เลอกอร์ดองเบอร์
ครับ อ๋อครับ
ดุสิตครับ
ครับผม
เรียนเป็นตัวพวก diploma ของอาหารไทย
ครับ
แล้วก็เป็น pastry ครับ pastry ก็จะทำพวกขนมเค้ก
อ๋อครับ
ขนมหวานในทีนี้เนี่ยก็มีช่วงโควิดแล้วเราก็เลยเข้าไปเรียนอาหารฝรั่งเศสอาหารคาวที่ประเทศฝรั่งเศสครับ
ครับครับโอ้ไปฝึกที่ฝรั่งเศสมาก่อนด้วยเหรอฮะ
ครับผมเพราะว่า ใช่ฮะเพราะว่าเป็นประเทศเดียวที่ว่าไม่ปิดช่วงโควิด
ครับครับอืม
ครับผมแล้วก็ได้ไปเรียนแล้วก็ทำงานกับร้านอาหารไทยที่ปารีสครับ
ครับครับ
ครับผมแล้วก็เรียนไปได้ประมาณสักกลางปีครึ่งหลักสูตรครับผมแล้วก็เขาจะมีสอนพวกอาหารทุกประเทศ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้รู้ว่ารู้สึกว่าอาหารสเปนเนี่ยนะจะชอบส่วนตัวมากที่สุดน่าสนใจแล้วก็คิดว่า
อืม
เอามาทำธุรกิจที่ไทยเนี่ยก็น่าจะโอเคนะเพราะเราอยากเปิด fine dining
อ๋อ
แล้วก็อาหารสเปน fine dining ที่ไทยช่วงนั้นยังไม่มีครับ
ครับครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็เลยครับผมแล้วก็ความรู้โน้ตฮาวเนี่ยไม่ได้มีเยอะ
ครับ
ทำให้เราต้องเข้าไปที่สเปนเพื่อไปเรียนต่อครับก็เลยไปเรียนต่อที่มาดริด
อืม ครับ
9 เดือนครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่แคว้นแคนตาเบียครับ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วก็พอทำงานที่คันตาเบรียเนี่ยเราก็มีโอกาสเข้าไปทำงานที่ร้านนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ
ก็จะเป็นเขาจะเวลาเรียนปุ๊บเนี่ยเชฟเขาจะมาดูตัวว่านักเรียนแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็มีมีใครสนใจจะทำร้านเขาไหมแล้วก็เขาชอบเชฟคนไหนไหม
ครับ อืม ครับ
พอผมก็ต่างชอบกันปุ๊บเนี่ยก็โรงเรียนก็จะเสนอชื่อไป
อ๋อ คือเราย้ายจากมาดริดไปที่คันตาเบรียเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเรียนอยู่แล้วเชฟเขาก็จะมาเหมือนมา recruit คนที่จะเข้าไปอยู่ในครัวของเขาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมซึ่งเชฟแคปเปอร์ก็ได้รับเลือกเข้าไปหลังจากนั้นก็ไปฝึกงานที่นั่นเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมฝึกงานครับ
อืมนานขนาดไหนฮะ
ประมาณ4 เดือนครับผม
ครับผมอ๋อ
ครับก็เขาจะมีสาขาที่ร้านอมอสเป็นร้านเปิดใหม่ที่มาดริดด้วยครับโรงแรมจะเป็นโรงแรม5 ดาวโรสวูด
ครับ
ผมก็เราก็ได้เสนอชื่อให้เป็น head chef ที่นู่นด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราติดว่าเราต้องทำร้านก็เลยกลับมาก่อนครับ
อ๋อ ครับผมแล้วก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านของตัวเองทั้งที่โอ้โหจริงๆว่าถือว่าเป็น offer ที่ ยิ่งใหญ่มากนะฮะได้เป็น Head Chef ของ ร้านอีกสาขาหนึ่ง
ดีครับผมเขาจะใจดีกับคนเอเชียด้วยครับ
ครับผม
ก็เลย ก็เลยคุยกันง่ายคุยกันถูกคอครับทำงานสบาย
อ๋อ นะฮะอ่ะอันนี้เป็นที่มาของเชฟนะครับผมก็รู้เลยว่าประสบการณ์เนี่ยคือผ่านมาแล้วอาหารจากหลากหลายชาติแล้วก็มาตกลงปรงใจกับอาหารแบบสเปนนะฮะแบบดั้งเดิมด้วย
ใช่ครับ
นะฮะคราวนี้แนะนำร้าน Sopa Restaurant หน่อยฮะที่บอกว่าเป็นสเปนแบบดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะผมเชื่อว่าเมนูอาหารสเปนที่คนไทยหรือว่าอ่ะคนไทยทั่วๆไปรู้จักกันอันนึงเลยผมเชื่อว่าไปย่าน่าจะเป็นอาหารที่บ้านเราน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันดีที่สุด
ครับผม ครับ ดั้งเดิมเนี่ยเราจะใช้การ cooking ครับผมจะเป็น cooking สมัยก่อนที่ วิธีอย่างทำซอสก็จะพกผักมาเผาเพื่อที่เอาไปขึ้นซอสก่อนเป็นวิธีที่คนลืมกันไปแล้วครับ
ครับ อืม
อย่างแล้วเราก็ใช้วิธีของดั้งเดิมของฝรั่งเศสทั้งไทยด้วยอย่างไทยการขูดเนื้อปลากรายเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้ว
ครับครับครับ
ครับผมก็ อย่างฝรั่งเศสการทำสต๊อกว่าใช้ต้องใช้น้ำแข็งในการทำไม่ใช่น้ำเปล่านะใช้ต้องจริงๆต้องใช้น้ำแข็งก็เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยทำก็
อ่า ครับ
ที่ร้านเราจะใช้ทุกวิธีดั้งเดิมของแต่ละประเทศหมดเลยครับ
อ๋อผมเคยเห็นเทคนิคนี้คือเวลาที่เราทำน้ำสต๊อก
แล้วก็สเปนเนี่ย
ที่เป็นซีฟู้ดผมเคยเห็นเชฟเขาใช้น้ำแข็งปริมาณมากเลยเพื่อที่จะทำให้ simmer จนกว่าจะได้ซุปที่มันเข้มข้นเป็นอย่างนี้ป่ะฮะเทคนิคเดียวกันไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผมให้อุณหภูมิเขาจะน็อกครับแล้วก็น้ำสต๊อกก็จะใส
อ๋อ
แล้วก็รสชาติจะดีขึ้นอย่างที่คุณพี่ดีเจว่าเลยครับผม
อ๋อ อ๋อครับครับครับอ๋อ
แล้วก็อย่าง วัตถุดิบเราก็พยายามใช้ที่ว่าดั้งเดิมของสเปนเรา import เข้ามา
ครับ
ครับผมแต่ว่าบางอย่างก็มีของใช้ของไทยด้วยครับอย่างพวกผักที่มาทำใช้ทำซอสเนี่ยก็ใช้เป็นผักไทย
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าดึงรสชาติให้ได้มากที่สุดทั้งร้าน concept คือเราจะไม่ใช้เกลือเลยครับ ความเค็มจะมาจากตัววัตถุดิบหมดเลย
เดี๋ยวนะฮะ เป็นร้านที่ไม่ใช้เกลือในการทำอาหารเลยเหรอฮะแต่ว่าโซเดียมที่ได้หรือว่าลดเค็มที่ได้จะต้องมาจากตัววัตถุดิบเองเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่วัตถุดิบใช่ครับผมอย่างเห็ดมะเขือเทศเนี่ยจริงๆคลุกเขา
ว้าว
slow cook ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะให้ลดความเค็มออกมาครับ
ครับครับ
เราจะใช้เสน่ห์ตรงนี้ครับผม
อื
ก็เลยจำเป็นว่าต้องเปิด
ม
fine dining เพราะว่า
ครับ
ถ้าเปิด ร้านอาหารที่ว่าเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งสไตล์ที่แบบ à la carte หรือว่าทั่วไปเนี่ย
ครับ
เราจะทำไม่ทันจริงๆเพราะว่ามันต้องใช้เวลา
อืม ครับ
ครับผม
เพราะอย่างปกติบ้านเราอย่างเงี้ยจะได้คุ้นเคยกับคำว่าตาปาส มากกว่าใช่ไหมฮะ
ทาปาสก็ใช่ครับ
ซึ่งตาปาสเองนี่มันก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมว่าเป็นร้านอาหารที่กินเล่นดื่มเล่นๆกินเล่นๆก่อนที่จะไป เป็นดินเนอร์จริงๆอย่างนี้ผมพูดถูกป่ะฮะ
ใช่ครับ ทาปัสเนี่ยจะเป็นต้นแบบของโอมากาเสะครับจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาเป็นประเทศล่าอาณานิคมเหมือนกันสเปนกับญี่ปุ่นแต่มีคนญี่ปุ่นเขาจะได้สเปนมันเหมือนเป็นต้นแบบประเทศเขาครับ
ครับผม อืม ครับครับครับ
โอมากาเสะพวกเทคนิคการทำซูชิปลาอะไรอย่างเงี้ยจะมาจากสเปนหมดเลยจริงๆเมนูปลาไหลเนี่ย
อืม
ต้นแบบอยู่ที่สเปนนะครับ
ครับ
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาเอามาทำแล้วกลายเป็นว่า
ของเขาอ๋อ
favor เลย popular ทำได้ดีกว่าพอสมควรเลยครับ
อาจจะมีชื่อเสียงมากกว่า
ใช่อย่างปลามากุโร่แซลมอนเนี่ยคุณภาพดีๆเนี่ย
ครับ
อยู่ที่สเปนอย่างเราไปตลาดปลาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับเราเห็นชื่อเนี่ยจะรู้เลยว่าพวกคุณภาพที่เขาประมูลกันเนี่ยมาเป็นจริงๆแล้วไป
อืม ครับ
import จากสเปน
เอาละอ๋อ
ครับผม
อันนี้เป็นความรู้ใหม่
ก็ ใช่
อ้อ
มันเริ่มน่าสนใจเยอะครับผมแต่ว่า จะเขาจะไม่ค่อยเผยแพร่เท่าไหร่เขาจะเป็นประเทศปิดครับ
ครับครับโอ้อย่างนี้แสดงว่าโอ้โฮร้าน Sopa Restaurant นี่ถือว่ามีอะไรที่น่าค้นหาเยอะมากๆเลยแล้วคราวนี้เรื่องที่มาแล้วก็คอนเซปต์ร้านเองเนี่ยจริงๆเราก็น่าจะได้รู้ไปบางส่วนแต่ว่า จริงๆการตัดสินใจมาเปิดร้านเราจะต้อง curate เมนูขึ้นมาเองทั้งหมดเลยเนี่ยคือเชฟ แคปเปอร์เป็นคน จัดการเองทั้งหมดเลยเปล่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมช่วงแรกจะเกิดการคนเดียวครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่ม head chef เนี่ยน้องที่เป็น head chef กับทีมงานเริ่มเก่งขึ้นแล้วแล้วก็
ครับ
ผู้จัดการ เรามีพวกผู้จัดการ service เข้ามาช่วยกันก็คิดว่าร้านจะโตขึ้นได้เยอะแล้วเราก็จะสามารถเบาลงได้ครับ
โอ้
ครับผม
นะฮะ
คิดว่าดีดีดีกับทุกๆฝ่าย
ครับผม
แต่ว่าช่วงแรกก็หนักพอสมควรครับ
ช่วงแรกที่เริ่มต้น
คนเดียว
ดูว่าจะเอาเมนูไหนมาดีเนี่ยนะฮะจริงๆเราก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกัน เพราะ
ยากยากครับผมจะเป็นผู้ก่อสร้างด้วยเมนูด้วยเราก็ไม่รู้ว่า
ครับ
taste คนไทยชอบอาหารสเปนแบบนี้ไหม
ครับครับ
เราก็จะมีเปลี่ยนอะไรบางอย่างบ้างของตัวซอส
อา
ครับผม
โอ้โฮถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆเหมือนกันนะครับเอาแล้วอย่างงี้วิธีการเลือกอาหารเพราะว่าจริงๆแล้วอาหาร ในยุโรปเองหรือว่าแม้แต่ว่าในประเทศไทยเองอาหารในแต่ละภูมิภาคแต่ละแคว้นเองเนี่ยมันก็มีความแปลกแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับแต่อย่างงี้คือถ้าพูดถึง
ใช่ครับผมมันจะมีความยูนิคของเขา
Sopa Restaurant เองเนี่ยเราอิง รูปแบบอาหารสเปนดั้งเดิมแบบของแคว้นคันตาเบรีย
เออ ทุกแคว้นครับผมทุกแคว้นเลยแคนตาเบรียจะเยอะหน่อยประมาณสักสองถึงสามแต่ว่าทุกเมนูเนี่ยจะมีชื่อเมืองชื่อแคว้นหมดเลยครับ
ทุกแคว้นเลย ครับ อ๋อ
ว่าเป็นสูตรของเมืองนั้นอย่างเปย่าอย่างเงี้ยเราจะใช้ของวาเลนเซียเลย
ครับ อาฟาเลนเซียครับผม
ครับผมอย่างพวกซุปหางวัวก็จะเป็นของที่มาดริด
อืม ครับครับ
ครับผม
อืมแล้วอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมถามพอมันเป็น fine dining ปุ๊บเนี่ยรูปแบบ Presentation ของเมนูเมื่อกี้ผมเห็นภาพผมขอโทษโห คือมันสวยทุกเมนูเลยแล้วก็คือต้องบอกว่าคือมาเห็นปุ๊บมันจะต้องคือผมจะรู้สึกอย่างนี้เพราะว่าผมเคย เวลาไปร้าน fine dining หรือว่าร้านที่มันเป็นอาหารแบบ gastronomy หรือว่าอาหารที่รู้สึกว่า มัน amaze เรามากๆอ่ะมันคืออาหารที่เราเห็น presentation ปุ๊บเราบอกไม่ได้ว่าอาหารมันคือ อะไรวัตถุดิบคืออะไรรสชาติเป็นยังไง
ครับผม ครับ
ครับใช้วิธีการคิดยังไงฮะ
วิธีการคิดแต่ทุกร้านจะมี fine dining จะมีความสนุกที่ว่าทุกร้านเนี่ยสามารถ present ว่าชอบ จะไม่ fix ตายตัวครับจะชอบแบบไหนก็ได้
ครับ
ของทางร้านเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือตัวรสชาติครับ
โอ้
อันดับสองคือความชูวัตถุดิบหลัก
ครับ
ว่าลูกค้าเห็นเนี่ยต้องทราบว่าเป็นวัตถุดิบหลักตัวนี้แล้วต้องทำให้เขาดูน่าทานเรียบร้อย
อืม
แต่ไม่ค่อย decorate จานเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราจะชอบสไตล์เป็น home cooking เพราะว่าคนสเปนจะ
ครับ
contrast กับฝรั่งเศสฝรั่งเศสจะมีการประดิษฐ์
อ่า
ตัวจานตัว
presentation ค่อนข้างจะแบบว่านะฮะ
มีความใช่ครับมีความนี้ความละเอียดอ่อน
ครับครับ
ความใส่ใจเยอะแล้วก็แต่คนสเปนจะความใส่ใจจะอีกรูปแบบหนึ่งเขาจะชอบความเป็น
อ่า
home cooking มากกว่าครับอย่างทำเมนูแล้วแบ่งกันทานทั้งครอบครัวทั้งหมู่บ้าน
อืม
อย่างคุณย่าทำให้หลานทานเขาจะไม่ค่อยประดิษฐ์มากแต่ว่าเขาจะเน้นความ
ครับ
ทำไปอย่างช้าๆบางอย่างต้องทิ้งข้ามคืน
อ่า
ครับผม
อันนี้วัฒนธรรมก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับอิตาลีเหมือนกันรู้สึกว่าจะมีวิธีคิดค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ใช่ ครับผม
นะฮะอ่ะคราวนี้เมื่อกี้เราเปิดภาพเมนูไว้เปิดภาพเมนูขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวขอเมนูแนะนำจากเชฟแคปเปอร์หน่อยดีกว่าว่าถ้าสมมติว่ามาที่ร้าน Sopa Restaurant แล้วอันนี้เหล่านี้นี่เป็นเมนูที่เชฟแนะนำเลยไหมฮะ
ใช่ครับผม
เอาเราเริ่มต้นกันที่เมนูนี้เลยเมนูนี้ ผมเดาว่า ซุปนั่นคือซุป <laughs> และนั่นคือปลาใช่ไหมฮะ
ตัวไหนครับผม
เชฟเห็นภาพไหมฮะเชฟเชฟไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นภาพครับ
อ๋อไม่เห็นภาพที่เป็น กาสีดำแล้วก็มีถ้วยคล้ายๆถ้วยไข่ตุ๋นแล้วก็มีเนื้อปลาอยู่ตรงกลางอะฮะ
อ๋อใช่ครับผมจะเป็นซุปครับผมข้างล่างเนี่ยจะเป็นไข่ตุ๋นจะเป็นไข่ตอร์ติยาพาตาท่าครับไข่เจียวสเปน
อ่า
ครับผมแต่ว่าเราทำเป็นรูปแบบของไข่ตุ๋นแล้วก็ข้างบนจะเป็นเนื้อปลาเก๋าดำไทยครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ซุปจะเป็นคอนซูเม่ปลาครับ
คอนซูเม่ปลา ที่เชฟบอกว่ากว่าจะได้มานี่คือต้องใช้วิธีขั้นตอนในการต้มซุปที่แปลกแตกต่างออกไป
ใช่ครับ นานนานครับนานแล้วก็ตัวไข่ตุ๋นเราก็เสนอเป็นตัวไข่เจียวสเปนก็คือลูกค้าจะทานง่ายแล้วก็
นานมาก อ๋อ
มีความซับซ้อนเรื่องรสชาติครับ
ครับผมอ้าวนอกเหนือจากเมนูนี้แล้วเมนูไหนอีกที่เชฟอยากแนะนำฮะ
ก็ถ้า signature ของร้านเลยที่คนพูดถึงก็จะเป็นตัวปาเอย่าครับ
ครับผม
ปาเอย่านี่เราจะทำเข้มข้นกว่าปาเอย่าทั่วไปประมาณสัก3-5 เท่า
อืม
ครับผมเพราะว่าเราใช้สต๊อกที่เข้มข้นมากเลยแล้วก็
ครับ
ตัวกุ้งเราก็ชูเป็นกุ้งไทยครับ
ครับ
แต่เราซูวีเขาอุณหภูมิกับเวลาที่พอเหมาะ
อา
ครับผม
เพราะฉะนั้นรับรองว่าเป็นปาเอย่าที่คุณจะไม่เคยรับประทานที่ไหนมาก่อนรสชาติแปลกแตกต่างแน่นอน
แล้วก็ตัว อยากให้มาทานครับ
นี่ นะฮะ
ครับผม
วันนี้เชฟครับ
ก็จะเป็น
ครับ
อะไรนะครับ ขอโทษครับอะไรนะฮะ
เชิญเลยฮะเชฟ
อ๋อก็อีกเมนูหนึ่งครับตัวที่สองก็เป็นตัวฟิเดอัวครับที่อยากเสนอฟิเดอัวก็จะเป็นเส้น หมึกดำครับผมจริงๆแล้วต้นตำรับเส้นหมึกดำเนี่ยมาจากสเปนครับ
ครับ
ครับผมเขาจะเอาเส้นตัวเส้นฟิเดอัวคล้ายๆเส้น เส้นอิตาลีตัวเล็กสุดครับ
ครับผม
เอาไปทอดแล้วก็ไป chop เหมือนคล้ายๆข้าวแล้วก็เอาไป cooking กับน้ำสต๊อกมาทำบนถาดปาเอย่าครับแล้วก็ใส่หมึกดำเดี๋ยวนี้
คาเปลลินี่เนี่ยนะฮะเอาคาเปลลินี่ไปทอดแล้วก็มาสับเงี้ยอะไรฮะ
ใช้ได้เหมือนกันครับใช้เส้นคาเปลินีได้เหมือนกัน
โอ้ ว้าว
ครับผมก็ เดี๋ยวนี้คนยังไม่ค่อยทานเพราะว่ามันจะไม่ง่ายแต่ว่าทางร้านเรายัง respect ตรงนี้อยู่ครับ
โอ้ครับโอ้
รสชาติก็จะเข้มข้นอยากให้มาลองตัวนี้ครับ
โอ้นี่เป็น2เมนู3เมนูเมื่อกี้แนะนำไป3เมนูนะฮะคือไปร้านนี้แล้วต้องลองให้ได้เลยนะฮะวันนี้เชฟมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝาก METster ด้วยไหมฮะ
มีครับผม
ครับผมเชฟฝากได้เลยครับ
เป็นโปรโมชั่นหรือเป็น voucher ครับ
อ้าวเชฟอยากให้อะไรฮะเป็นโปรโมชั่นหรือ voucher ฮะหรือว่าอยากให้ทั้งสองครับ
เอาทั้งสองไปเลยดีไหมฮะ
โอ้โหดีครับเชฟ
ครับผมก็เป็น voucher ก่อนครับผมเอาเป็น ให้ทางให้สำหรับสองท่านครับผม
ครับ
ก็ที่ฟังกับทางรายการแล้วก็มาเร็วที่สุด
ครับ
ครับผมก็จะให้ voucher เป็นตอนนี้ทางร้านเนี่ย9คอร์ส10คอร์สเราไม่มีแล้วครับเราขึ้นเป็น12คอร์ส
โอ้
12คอร์ส3,800แล้วก็มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามา3ตัวก็ให้สิทธิ์เป็น voucher สองท่านครับผม
ครับ
สามารถมาทานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ว้าว12 คอร์ส
ครับ ได้ฮะ
2ท่านไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ
น่าสนใจ
METster คนไหนที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะแล้วติดต่อผ่านทีมงานเข้ามานะฮะทีมงานไม่ต้องยกมือฮะเอามือลงฮะผมเห็นนะฮะ
ได้ครับ แต่ว่า
ให้สิทธิ์ METster ฮะ
แต่ว่า แต่ว่าหลักฐานก็ต้องมีพี่ดีเจคอยแนะนำให้หน่อยนะครับผม
ครับผมได้เลยครับผมเอาละฮะอ้าวช่องทางการติดต่อร้านครับผมถ้าอยากจะไปที่ร้านนี้
ครับ
Sopa Restaurant ครับผม
ครับเดี๋ยวโปรโมชั่นก่อนครับก็จะเป็นคนที่มาจากรายการให้เป็นไวน์
ครับผม
sangria ฟรีคนละหนึ่งแก้วครับ
อ่า
ต้องขอโทษ
Do the sangria wine to the sangria wine ได้ sangria wine ฟรีด้วยถ้ามาจากรายการMET Market Exclusive นะฮะบอกทางร้านได้เลยได้ sangria ได้
ครับ
ซังเกรียฟรี
ครับผม ก็จะติดต่อได้จากเบอร์โทรศัพท์065ครับผม
ครับ
971ครับ5977ครับ
นะฮะ065นะครับ 715977 นะครับผมก็สำรองที่นั่งกันได้สำหรับ Sopa Restaurant นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณเชฟของเรานะฮะเชฟแคปเปอร์ด้วยนะครับผมที่มาพูดคุยกับเราใน
ยินดี
MET Market Exclusive ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับผมดีผมน่าจะไปเป็นลูกค้าเชฟด้วยแหละฮะ
ครับ
ฟังเมนูแล้วก็
ขอบคุณตลอดเวลากันนะ
น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณเชฟครับผม
ครับขอบ
เอาละฮะ แล้วนี่คือ MET Market Exclusive ของเราในวันนี้นะครับผม METster ท่านไหนที่ฟังอยู่นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาอย่างที่เชฟแคปเปอร์บอกเลยว่า voucher ให้วันนี้เป็นคอร์ส 12 เมนูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยด้วยนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยครับ
Met Market.